วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบแปดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสัตมวารครบเจ็ดวันถวายพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกณ ตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหาร ในโอกาสนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาโดยเสด็จในการนี้ด้วย สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สิบเก้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์มีพระชนสามากกว่าสมเด็จพระสังฆราชทุกพระองค์ในอดีตและทรงเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์แรกของไทยที่มีพระชนมพรรษาหนึ่งร้อยพรรษาประสูติเมื่อวันที่สามตุลาคมสองพันสี่ร้อยห้าสิบหกที่จังหวัดกาญจนบุรีพระนามเดิมว่าเจริญโคชวัตรทรงดำรงตำแหน่งเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ทรงสร้างคุณูปการสำคัญแก่วงการพุทธศาสนาอย่างกว้างขวาง สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกสิ้นพระชนม์เนื่องจากติดเชื้อในกระแสพระโลหิตเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สิริพระชนมพรรษา หนึ่งร้อย พรรษา ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเผยแผ่พระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ไปทั่วโลกทรงส่งพระธรรมทูตไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่ประเทศอังกฤษและทรงเป็นประธานสงฆ์เปิดวัดพุทธปทีปที่กรุงลอนดอนทรงสานสัมพันธ์ด้านการศาสนาที่มีมากว่า แปดร้อย ปีที่ศรีลังกาทรงร่วมประชุมผู้นำชาวพุทธเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาแห่งโลกที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเมื่อครั้งเกิดแผ่นดินไหวที่ประเทศจีนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้มีพระบัญชาให้นำเงินบริจาคของชาวไทยไปจัดซื้อเต็นท์พักอาศัยชั่วคราวแก่ชาวจีนที่ประสบความเดือดร้อนการเสด็จไปต่างประเทศของสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเกิดผลสำคัญตามมาหลายประการทรงฟื้นฟูพระพุทธศาสนาในดินแดนที่พระพุทธศาสนาดับสิ้นแล้วและการเพิ่มพลังความเข้มแข็งให้กิจการพระศาสนาเพื่อการเผยแผ่ที่มั่นคงต่อไป